สวัสดีค่ะ มื้อนี้อยู่กับทางช่องน้องพารวยจ้า มื้อนี้ วัดปูมีแต่ของเก่าเนาะค่ะ เกียนบ่เคยพ้อก็ได้พ้อ นี่มาตามแนวทางปู่แก่นเนาะค่ะ เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจทางช่องนำเนาะค่ะ ฝากเดี๋ยวเราไปหาปู่แก่นกันเลยค่ะ มาพี่น้องมางวดนี้ปูกระเบื้องใกล้แล้วแล้วเนาะค่ะ ด้วยแรงศรัทธา แรงบุญของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะใครมีโชคมีลาภนำกันเด้อค่ะ ปู่แก่นกับปูกระเบื้อง เกือบแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ
งวดนี้เธอได้18ผีมาถ่าบอกเลขเต็มศาลา
โอ้บัดที่นี่
กระเทิงเขามาเบิ่งศาลา ผีมา เข้ามาเต็ม แต่ว่าเอะใจมันหยังคือหลายแท้ เป็นผีเป็นหุบกระดูกเป็นคนก้ำกึ่งกัน
ครับ
แต่ว่าเห็นนั่นเด็กน้อยสมเคยบอกว่านี่มันนั่งข้างหน้าครับพอนี้ให้ผีสามที พอดีมาแล้ว ใจข่อยบ่ดู ให้เลขข่อยบอกเลขข่อยเป็นหยังไอ้ที่มาบอกเลขปู่ล่ะ
อืม
เอาบอกเลยข่อยเขียน ไอ้เด็กน้อยอยู่นี่น่ะ บัก กองทอกกองถอยอีหยังสมบูรณ์ ปู่เรียกเปียวมานี่ มาอัน ปู่เขาล่ะ95กับ54ปู่
95กับ54
วางซิน่ะ เจ้าหลายตัวแล้วพอแล้วเอานี้แหละบ่อยู่เท่า เอาเพราะฉะนั้นทุกคนเด้ โอ้ยได้มากับ91 91ปู่
91
เอาเลยเขียนไว้ อันทางบ้านเจ้าสมบูรณ์วันนี้ เป็นยังไง86พอเห็นป้ายขึ้นมา86เอาทางบ้านนั้น นั่นนอนขามเลย5775ปู่ซั่น1 2 3 5ตัวที่เขาซื้อตัวใดแล้ว ผมว่าซื้อผมเลย86
อืม
อันเขาว่า มันนี่วันนี้เอาพอเข้าใจแล้วไปเข้าสิ่งเนี้ย เด็กน้อยต้องไปถามมัน ให้ผีให้ผี พ่อเจ้าให้หลวงปู่ตัวใด กูให้91กันแล้ว เรื่องบนมันอยู่ตะลุมมันตัว91เด็กดังคือว่าคันภาษาว่าเด็กดังตัวเดียวเท่านั้นถูเด้อ ก็ที่ห้า
45
บาเนี่ย95ก็ไม่ได้น้อยมา เด็กน้อยบาสิบบา มานั่งคืนที่พุทธเดียว บวกไงบวก เด็กน้อยบวก95กับ54เฮ้ยผีที่บอก91ผีสมองหาบอก86บ้านใดต้องขามบอก5775
อืม ผีหลายสำนัก
บอก
เอาเรา 58 มาใส่
แต่บางวันนี้บ่บอกเรื่อยเปื่อยเลยบอก เป็นบ้านบ้าน
อืมบ้านใครบ้านมันใช่ไหมครับ
บ้านบ้านบ้าน อะไรโตละโตเลย
อืม
อืม
อันบ้านใดแม่นกว่าหมู่ค่ะปู่
โอ้พื้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยกับ พี่แล้ว
เด็กน้อยบ่จ้ะในกอง
อันนี้ก่อนกับนี่แหละพี่เงิน
86 8 8 6
ไอ้พี่เงิน
86
บ้านนุ่นตำหงบ้านอังคามัน ใกล้เคียงนี่สิ
อืมครับ
อัน 95 เขียนแล้วบ่
ใกล้เคียง
57อืม
57
แต่ว่ามันคือบอกว่าให้ไปซื้อเลขลังตรงนี้พุ่น คือ ตัวที่กูซื้อตัวเดียวเลย ของกู
86บ่ปู่
มันบอกนะ ถ้าหังโอ้ยซื้อ57อยู่หามเนี่ย
อ๋อ ผีแย่งกันบอกเล้ย
โอ เดี๋ยวซื้อหมด แล้วบอก
แต่ว่า ได้ยินปู่เว้าตัวหนึ่ง85แม่นผีบ้านใดปู่ มันแม่นเจตู่หู ฝาด
มันกับแน่แหละมันเอาสิ่งขึ้นมันผีบอกสูงหมด
ว่าปู่ว่า 85ได้ยินแหมก็เลยได้เขียนไว้นั่นแหม
เอานี่ละ อันนึง95อันนึง45อันนึง86 6เป็น 5ก็มาถึง
นี่ 86 อยู่ข้างเทิง 91 45 95 75แต่ว่า85มันมาจากไสล่ะปู่บัดนี้
เอางานให้กัน มันก็มากันแล้ว ไอ้ ปีให้ปีนี่มันเคยบอกคือกับอันนั้นไหม
ตัวใดล่ะปู่ผีไห้
เอาหนึ่งบอกตัวเดียว
ตัวหนึ่ง
เดี๋ยว 91
ตัวเดียว โอ้91 91กากบาทไว้ก่อนจังไปเขียนรายละเอียด
ปีมันสมพงษ์น่ะมันได้ไปซื้อ8น้ำมันมา86 85
ฝนติ
ฝน
อันละที่ ง่ายง่ายบอกเลขวันนี้นะ
ผีบ้านน้องสมพงษ์บอก86
วันนี้อัน ได้เอื้อนไปถามเดี๋ยวแล้วคันสามตัวเอาถูได้สี่เส้นเนี่ยสูปุ๊บปุ๊บปุ๊บเอาเลขศูนย์เส้น
ศูนย์ใส่ตัวใดล่ะปู่บัด
ศูนย์ใส่
พวกเลขน้อยๆนะ แต่ที่มัน095ตัว
095
ในเอก มันศูนย์กับเก้ามันเดียวพวกเอาเก้าแบบนี้เนี่ย แย่งกันกินแย่งกันเนี่ยเขาสามตัวของเขาวาง มันนี่แหละแบบ
095นี่เนาะปู่เนาะ
นี่แหละ แต่ว่าบอกเอาสองตัวนี้ผมบอกผม
สองตัวอยู่พี่
เขาบอก
อันนี้สามตัว 095ฮะ
อันนั้นถามเขาพิเศษตรงนี้ ถามเขาอยู่เดือนหนึ่ง
โอ้
สามตัวตัวละเส้นสูงศูนย์ บางหนึ่งใช่ไหมหกตัว
68นี่บ่ปู่86นี่
แดงเดียว
6ตัวหนึ่ง
หกใส่695 095
6 695อันนี้คือสามตัวเนาะปู่เนาะ
เออนั่นแหละ
คือปู่สิเน้นแต่95คือว่าสามตัวนี่
มันบอกก่อนนั่นแหละ มันบอกมันยกป้ายนี่สิเนาะ
ยกป้ายขึ้น95แดงจึงครึ่งเลยบ่ปู่
โอ้ยเขาเขียนใส่ปากกาไม่กี่แดงๆเลย
โอ
กระดาษคือเขาเลยแหละมันเป็นกระดาษแข็งๆ
้ โอ้ ใส่กระดาษ
เอามาแล้วบอกเขายกโอ้95บอกกองไฟกับ ที่ห้า พอแล้วเดี๋ยวบอกหลายปู งง
เป็นหยังกับท่านกันบ่
เอาพ่อเนี่ยมาแต่พุ่นเลยมาแต่หายผีไป91ปูท่านเราคือยกมือนี่ เอาสมพุ่นสมนังไก่พุ่น86โอ้แสดงไว้เขียนป้ายมาแดงขึ้น แล้วก็มวน
แต่ว่า85นี่ที่มันมาจากไส ผู้เขียนเนี่ยนะ
เจ๊ตู่มือลั่นหรือเปล่า
มือลัน
อืม
มือลัน85
มากน้ำผีอยู่นี่มาก10 86กับ91
86กับ 91บ่ปู่
อืม
86 91
กับ45
พอเขาบอกซื้อ เขาบอกซื้อ เขาบอกซื้ออันนี้แล้วกันพอแน่ ผู้เฒ่าผีตัวนี้ก็บอก91มาเลขลาง
อืม
86กับ91มาฮอดแล้วกระเบื้องบัดนี้
นี่ว่า
จ้ะแม่นแล้วล่ะเบิกทรัพย์แล้วเบิ่งส่งปู่ เอาเดี๋ยวเด้อให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งจะข้าวก่อนจังค่อยไปจุ่มกระเบื้องลงซอยเพิ่น จุ่มกระเบื้องมาถวายปู่ต่อเฮาบัดทีนี้ อันเลขผีบอก เนาะค่ะพี่น้อง ปู่เล่าก็เว้าสู่ฟังพี่น้องก็จับใจความเอา
ผีแย่งกันบอกเลข
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่แก่น เสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ปูเน้น86เป็นพิเศษนะจ๊ะค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ ทางช่องก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ